สหพันธ์ของซูเปอร์เอิร์ธคอยปกป้องควบคุมประชาธิปไตยให้ปลอดภัยด้วยชีวิตของมนุษย์เราเอง ปกป้องอิสรภาพจากผู้เผด็จการ ด้วยเพียงการแตะเบาๆโดยกำปั้นเหล็ก แต่ศัตรูของเสรีภาพกำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ ร่วมมือกันเราต้องกลับมาควบคุมอิสรภาพให้ได้
ร่วมมือกันเพื่อควบคุมประชาธิปไตย
ร่วมมือกันเพื่อชัยชนะ
ร่วมมือกันเพื่อเสรีภาพ
ร่วมมือกันเพื่อเสรีภาพ
ร่วมมือกันพวกเขาต่อสู้เพื่ออิสรภาพ แล้วคุณล่ะ เข้าร่วมกับสุดยอดหน่วยรบแห่งกาแล็กซี่ ทำงานด้วยกันเพื่อปกป้องอนาคตของคุณ แจกจ่ายอิสรภาพด้วยสุดยอดมหาอาวุธ จงกลายเป็น ตำนาน มาเป็น Helldivers การรุกรานแนวหน้าสุดท้ายของกาแล็กซี่ pre-order เลย
PlayStation。